ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri ยัยตัวแสบสุดที่รัก ตอนที่ 32 ต้องรอเวลาที่เหมาะสม ธารขา อย่า หยุดเถอะ นะคะ นะ เสียงหวานขาดหายเป็นช่วงๆ เมื่อเจ้าของคล้ายกำลังจมดิ่งลงสู่ห้วงเสน่หาไฟปรารถนาค่อยๆลุกโชนขึ้นจนสุดต้านทาน ธัญการปล่อยมือน้อยให้เป็นอิสระเมื่อรับรู้ถึงแรงบิดที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเธอรู้ดีว่ามันเกิดจากความปรารถนาที่พุ่งขึ้นมามากกว่าต้องการขัดขืน ธารขา คุยกันก่อนนะคะ นะ รสรินพยายามรั้งสติไม่ให้หลุดลอยตามง่ายๆ มือน้อยพยายามหลบหลีกริมฝีปากอุ่นร้อนที่ไล่พรมจูบดูดดึงปลายนิ้วเล็กที่ทำหน้าที่ขวางกั้นไม่ยอมให้เขาล่วงล้ำง่ายๆ ธารน่ะอย่าดื้อสิคะ นะคะ นะ รสรินเฝ้าออดอ้อนอย่างอ่อนใจเมื่อปลายจมูกเรียวโด่งและริมฝีปากร้อนกลับลงมาซุกไซที่เนินอกอวบอีกครั้ง มือน้อยผวาเข้าเกาะกอดศีรษะได้รูปด้วยความรู้สึกปั่นป่วนไปทั่วทั้งกาย ไหน มีอะไรจะคุยกับธารคะที่รัก ธัญการกระซิบถามชิดติดกลีบปากนุ่มเมื่อตัดสินใจถอยห่างเนินอกอวบทั้งที่อยากครอบครองให้หายคิดถึงแต่ดูเหมือนอีกฝ่ายจะแข็งขืนไม่คล้อยตามง่ายๆเธอจึงไม่อยากหักหาน้ำใจเพราะเธออยากให้มีแต่ความรู้สึกดีๆเท่านั้น แต่ธารมีข้อแม้นะคะ หลังจากคุยกันจบแล้วที่รักต้องยอมให้ธารลงโทษห้ามขัดขืน โอเคตามนี้นะคะ ธัญการเอ่ยสรุปโดยไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายได้มีโอกาสท้วงติง ขี้โกงนี่คะ ใครว่าธารขี้โกงกันคะ หนูรินเกเรเองต่างหากล่ะธารถึงต้องลงโทษ จบคำธัญการก็จัดการลงทัณฑ์ด้วยจุมพิตแสนหวานอีกครั้งและอีกครั้งจนความตั้งใจที่จะฟังคำของหญิงสาวแทบเลือนหายไปเมื่อไฟปรารถนาค่อยๆแผดเผาจนเธอแทบมอดไหม้เธออยากครอบครองร่างนุ่มนิ่มที่ถูกเธอทาบทับอยู่ซะตั้งแต่วินาทีนี้ ธารจะแต่งงานกับหนูรินจริงๆหรอคะ รสรินยิงคำถามทันทีที่กลีบปากอวบอิ่มเป็นอิสระ หนูรินไม่อยากแต่งงานกับธารหรอคะ ธัญการถามกลับแทนคำตอบเมื่อได้ฟังคำถามประโยคแรก หัวใจที่เคยแกร่งเริ่มแกว่งไกวทั้งที่มั่นใจว่ารสรินมีใจให้แต่เธอก็อดที่จะหวั่นไหวไม่ได้ เธอมาแอบซุ่มดูรสรินเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาและพบว่าผู้ที่มาส่งเป็นหญิงสาวก็ทำให้เธอรู้สึกเบาใจขึ้น แต่พอเจอคำถามนี้เข้าจากที่เบาใจกลับกลายเป็นเริ่มหวาดหวั่นแทน คนเราแต่งงานกันต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตมันก็ต้องมาจากความรัก รสรินค่อยๆพูดในสิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจหญิงสาวเบนสายตาไปอีกทางเลี่ยงที่จะสบตากับดวงตาที่ชวนหวามไหว แล้วหนูรินรักทานไหม ธัญการเอ่ยถามพร้อมๆกับใช้ปลายนิ้วเรียวเชยคางให้หญิงสาวเงยขึ้นสบตา ทานล่ะคะ รักหนูรินหรือเปล่า ทานจะรักผู้หญิงที่เอาแต่ใจคนนี้ได้หรอคะ รสรินเอ่ยถามกลับด้วยดวงตาไว้ระริกและน้ำเสียงที่ติดจะสั่นเครือในช่วงท้ายหญิงสาวรู้สึกคล้ายน้ำตาเรื่อนขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล ถ้าคนที่เอาแต่ใจคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงแต่ผู้หญิงจอมโวยวายไร้เหตุผลและแสนเอาแต่ใจ จะเรียกว่ารักได้ไหม ธัญการมองลึกเข้าไปในดวงตาคู่สวยที่ไหวระริกเมื่อเอ่ยความในใจเราต้องการถ่ายทอดความคิดถึงความโหยหาทั้งหมดทั้งมวลที่มีให้อีกฝ่ายได้รับรู้ ทาน รสรินเรียกชื่อนั้นด้วยความตื้นตันใจ ถ้าทานรักหนูรินทานช่วยให้เวลาหนูรินหน่อยได้ไหมคะ ให้เวลาเราได้เรียนรู้กันมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ รสรินรีบเอ่ยขึ้นเมื่ออีกฝ่ายทำท่าจะมอบจุมพิษอันดูดดื่มให้อีกครั้งถ้าหากไม่รีบรั้งไว้หญิงสาวก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ยับยั้งอีกหรือไม่ในเมื่อทั้งกายและใจมันร่ำร้องอยากให้เขาครอบครองซะเหลือเกินแต่ในเมื่อรักเธอก็ต้องรู้จักใช้สมองเพื่อประคองความรักให้ยืนยาวที่สุดไม่ใช่เพียงรักฉาบฉวยแล้วลืมเลือนกันไป ทานให้เวลาหนูรินได้เสมอตลอดทั้งชีวิตที่เหลืออยู่ ธัญการเอ่ยตอบด้วยความมั่นใจเธอยอมได้เสมอที่จะเรียนรู้กันและกันไปตลอดทั้งชีวิตที่มี รักแล้วก็ต้องรอเวลาที่เหมาะสม รสรินค่อยๆหยอดคำหวานให้ธัญการซึมซับ ทานรอได้เสมอ หญิงสาวร่างสูงเอ่ยอย่างคล้อยตาม ถ้างั้นทานต้องสัญญานะคะว่าจะไม่เกินเลยไปกว่าเมื่อสักครู่นี้จนกว่าเราจะแต่งงานกัน รสรินร้องขอคำสัญญาทันทีที่ธัญการเปิดทางให้ เจ้าเล่ห์จริงนะยายตัวแสบ ธัญการอุทานตาโตก่อนส่งปลายนิ้วเรียวไปบีบจมูกที่เฉิดรั้นขึ้นน้อยๆยังเข็นเขี้ยว ป๊าป๊าสอนมาดีต่างหากล่ะ รสรินหลิวตาให้อย่างหยอกเย้าแต่ช่างราวกับเชิญชวนให้หลงไหลซะจนธัญการอดใจไม่ไหว ริมฝีปากร้อนงับปลายจมูกเล็กๆนั้นแทนที่ปลายนิ้วเรียวก่อนจะเลื่อนลงมามอบจุมพิษหวานล้ำให้เจ้าของคำพูดหญิงสาวร่างสูงทั้งขบกัดดูดดื่มกลีบปากนุ่มยังหลงไหล ทานขา รสรินเอ่ยเรียกชื่อนั้นด้วยน้ำเสียงสั่นพลาขณะมือน้อยยื้อยุดข้อมือเรียวเอาไว้เมื่อฝ่ามือร้อนนั้นเลื่อนลงไปครอบครองทรวงอกอวบที่ยังมีเสื้อคลุมขวางกั้น ค่ะที่รัก ทานรู้ไม่ต้องกลัวนะคะ ธัญการกระซิบบอกเมื่อผละออกห่างกลีบปากอวบอิ่มและยังไม่ทันจบประโยคดีปลายจมูกและริมฝีปากร้อนก็พรมจูบเลื่อนลงไป ที่รัก เราแต่งงานกันคืนนี้เลยได้ไหมคะ ธัญการเอ่ยถามเสียงกระเส่า ทาน อารมณ์ปรารถนาที่พลุ่งพล่านแทบมาลายหายไปหมดเมื่อได้ยินคำขอของอีกฝ่าย ไม่ต้องทำหน้าตกใจขนาดนั้นก็ได้ค่ะที่รัก ท่านก็แค่อยากให้เราแต่งงานกันเร็วที่สุดก็เท่านั้น ธัญการเอ่ยปลอบขวัญเมื่อเห็นรสรินจ้องมองมาด้วยแววตาที่ตื่นตระหนก รู้ไหมคะที่รัก ธารทรมานจนใจจะขาด แทบจะเขมือบที่รักไปซะตั้งหลายครั้งแล้วนะคะ ที่รักจะไม่ยอมใจอ่อนจริงๆหรอคะ ธัญการเอ่ยออดอ้อน ทั้งยังแอบหวังให้อีกฝ่ายยอมโอนอ่อนให้ ถ้างั้นธารก็ปล่อยโนรินแล้วกลับห้องไปสิคะ รสรินหลบตาด้วยความขัดเขินในคำพูดแสนเปิดเผยของอีกฝ่าย ไม่ปล่อยแล้วก็ไม่กลับ อยากทรมานธารนักใช่ไหม งั้นคืนนี้ธารก็จะทำให้ที่รักทรมานทั้งคืน ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยล่ะ ดูซิว่าใครจะทรมานมากกว่ากัน จบคำธัญการก็พรมจูบไปทั่วใบหน้างาม และครอบครองดื่มด่ำความหวานของกลีบปากนุ่มนิ่ม ฝ่ามือเรียวครอบครองคลึงเคล้าก้อนนุ่มมืออย่างหลงไหล ธารขา หยุดเถอะนะ หยุดนะคะ นะ ถ้าป๊าป๊าหม่าม้า เข้ามา จะแย่เอานะคะ ธารขา อะ เสียงหวานพยายามต้านทาน แต่ก็ขาดหายเป็นช่วงๆ ก็ดีสิคะ ท่านจะได้จัดงานแต่งให้เราเร็วๆ ธัญการตอบกลับอย่างไม่หวาดหวั่นในคำเตือน เรือนร่างที่เธอเฝ้ารุกเร้าอยู่ไม่ห่างทำให้เธอไม่นึกกลัวสิ่งใด ถ้าหากมีทางใดที่จะได้ครอบครองโดยเร็ว เธอยอมได้เสมอ แต่ทว่าเจ้าของเรือนร่างที่ควรครางเสียงกระเสายามถูกเธอเล้าโลมต้องยินยอมพร้อมใจด้วย ไม่ใช่ยินยอมเพียงเพราะถูกเธอรุกเร้าหนักหน่วง จนยากจะหลุดจากบ่วงเสน่หาที่เธอหลอกล่ออยู่ตอนนี้